ยกที่ 5 ยกสุดท้ายของคู่มวยดุเดือดในตำนานครับหมัดซ้ายทลายโลกแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์กับสุริยาบ้าเลือดวิสันไกรเกรียงยุคครับนี่ครับโอ้โหยกสุดท้ายยังใส่กันอยู่เลยครับนี่ครับโอ้โหดูแลกกันแล้วรัวหมัดแล้ววิสันโอ้โหหลังจากที่โดนนับยก3ไปก่อนเอาเข่าดักไว้ครับแสนศักดิ์นี่ครับตั้งการ์ดซ้ายดันขวาแล้วก็หมัดซ้ายทลายโลกไปแน่บวกขวามาเหมือนกันวิสันนี่ครับแข้งซ้ายอีกดอกของแสนศักดิ์แข้งซ้ายแข้งขวาของวิสันนี่ครับจิ้มซ้ายนำไปก่อนแข้งขวาตัดล่างของวิสันหมัดซ้ายแสนศักดิ์ขวาวิสันแน่ขวาซ้ายอีกทีโดนดักเข่าแม่โอ้โหทุบหล่นลงไปเลยแม่กรรมการไม่นับครับลุกขึ้นเร็วครับแสนศักดิ์โดนหมัดขวาซ้ายอีกทีขวารัวแล้วตอนนี้โอ้โหไล่เลยตอนนี้ยกสุดท้ายแล้วครับวิสันสุริยาบ้าเลือดนี่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายของแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่ครับหมัดซ้ายทลายโลก นี่ครับหมัดขวาซ้ายของวิสันโอ้โหทุบเลยตอนนี้นี่ครับเสียบเขาอีกดอกโอ้โหเดือดจริงๆนี่คือยกสุดท้ายนะโอ้โหตีกันตั้งแต่ยกแรกครับนี่แข้งซ้ายหมัดขวามานี่ครับจิ้มขวามาอีกทีนี่ครับอัปเปอร์คัตโอ้โหสวยจริงๆนี่ครับแข้งซ้ายของแสนศักดิ์ซ้ายแสนศักดิ์นี่ครับโอ้โหเอาแข้งดักไว้ก่อนหมัดขวามาโอ้โหเอียงตัวหันหลังแล้วตอนนี้ทุบแล้วเอาหันหน้าใส่กันอีกแลกกันอีกโอ้โหเดือดจริงๆนี่ยกสุดท้ายนะนี่เอาถีบดักไว้แสนศักดิ์แม่โดนไล่บ่อยๆก็เหนื่อยเหมือนกันนี่ครับแข้งซ้ายดักไว้อีกทีแข้งซ้ายสูงอีกทีวิสันเข้าติดไหมหมัดขวาได้อีกดอกเสียบเข่าโอ้โหกดลงมาหมัดขวาไปโอ้โหดักเข่ามาเหมือนกันแสนศักดิ์นี่ครับนับถือหัวใจทั้งคู่ครับสู้กันตั้งแต่ยกแรกแม่ดูเดือดจริงๆโอ้โหยังไล่ครับวิสันแข้งซ้ายซ้ายตัดล่างเอ้าซ้ายสูงมาวืดเอาโดนหมัดขวาครับแสนศักดิ์ตีซ้ายได้ทีหนึ่งครับวิสันโอ้โหกอดโอ้โหรักกันครับรักกันโอ้โหขอให้หายเหนื่อยหน่อยว่างั้นโอ้โหใส่กันตั้งแต่ยกแรกมาจนถึงตอนนี้ยกสุดท้ายแล้วแข้งซ้ายแข้งขวามาสองดอกของวิสันแม่ตั้งการ์ดตั้งการ์ดเอาต่อไหมเอาต่อไหมหมัดซ้ายจิ้มหน้าท้องไปแสนศักดิ์แข้งขวามาวิสัน อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยเอาให้สุดหมัดขวาโอ้โหตั้งการ์ดแล้วลาเหมือนกันเลยเอาโอ้หมัดขวาได้อีกดอกหมัดซ้ายวืดไปแสนศักดิ์แม่หมดยกสุดท้ายครับโอ้โหดูเดือดจริงๆแล้วก็ยกมือให้กับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์